สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ติดกำลังติดตามรับชมรับฟังนะ วันหนาวหนาวมาพบกันอีกทีหนึ่งนะไม่ได้อัดมาสองวันแล้ว วันนี้เอาคลิปพ่อเซียนหลองมาให้ดูนะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะสูตรของแกหลายตัวไม่เป็นไรนะเข้าเหมือนเดิมงวดนี้เข้าอีก เอาหลักสิบตั้งนะลดมาสองแต้มแล้วก็เดินไปหกตัวมาด้วยกันได้นะ ข้างล่างสี่ตัวไม่มาด้วยกันเซียนหลองสั่งอย่างนี้ อย่าลืมเส้นทางเก่าว่าอย่างนั้น ดูโคจร เส้นทางของตัวเลขแล้วมันมาอย่างนี้สูตรนี้เซียนหลองไม่ทิ้ง อ่ะไม่เสียเวลาครับผมตามรับชมรับฟังกันเลยนะฮะ ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา อ่าเดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะ ปึ๊บ อ้าวเข้าไหมเข้าจอไหม เอาไปเลย อ่ะ นี่งวดที่แล้วนะถูกอยู่ตรงไหนนะนี่ แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นะ ลดมาสองแต้มนะหลักสิบเจ็ดนี่ลดสองก็ได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มาด้วยกันได้นะพวกนี้แต่มันจะชอบมากับข้างล่างนี่หนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสามสี่ไม่มาด้วยกันนะแต่ว่า พวกนี้มันต้องมากับทางนี้นะ ผมจับทางนี้เอาเป็นหลัก แล้วตามด้วยกลุ่มนี้นะเข้า เข้าหมดเลยนะห้าสี่เป็นหลักล่างนะนี่เข้าล่างนะ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ดสองแปดสอง นี่นะ หกสี่ แปดสี่เจ็ดสี่เก้าสี่นี่เข้าที่เก้าสี่ตรงนี้นะ นี่ใครว่าพ่อเซียนหลองไม่แม่นบนแม่นล่างนะ เข้าบนนะ ล่างก็ห้าสี่ตรงนี้ ไม่ได้ดึงมาอ้าววันนี้จะจับให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิม ไม่หนีไปไหนนะถูกลูกเดียว อ่าเลื่อนเข้ามานะ ลบด้วยสองนะขีดเส้นมาเลยหลักสิบลบสอง ลบสองเท่ากับ เหลือเจ็ดนะเอาเจ็ดนี่แหละมาตั้งนะ เท่ากับเจ็ด เอาเจ็ดมาตั้งนะ ตั้งด้วยเจ็ดนะเจ็ดแปดเก้า ใช่ไหมศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก อ่าตัวนี้ไม่มาด้วยกันนะ สามสี่ห้าหก จะเข้าบนเข้าล่างอีกไหมนะ ตัวทางนี้มาด้วยกันได้นะ มาด้วยกัน มาด้วยกันได้นะสามสี่ห้าหก ไม่มาด้วยกัน อ่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็มาจับกันลองดูนะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะ จับ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก หลายตัวไม่เป็นไรนะเดี๋ยว ลดให้ อ่าหลักเจ็ดแล้วก็หลักแปดนะ แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก หลักเก้านะ หลักศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก หลักหนึ่ง หลักสอง อ่ะเอา เอาเลขวิ่งของเราไปตั้งนะไปจับนะวิ่งตัวไหน สี่ห้าหกเจ็ดนะตัววิ่งก็คือวิ่งที่งวดนี้ เลขวิ่งประจำงวดนะหกเจ็ดนะ สี่ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดกับหนึ่งสองนะ วิ่งสองตัวที่เจ็ดกับหนึ่งนะ สองตัวมา นานเจ็ดกับหนึ่งนะตัววิ่ง สองตัวมานะ มาได้ตัวไหนนะ เอาแถวนี้นะครับผม หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก อ่ะเอาเม็ดเดียวนะหนึ่งหก ให้สามตัวไปเลยนะ แปดหนึ่งหกกับเก้าหนึ่งหก เอาไปจัดซื้อลอตเตอรี่กันนะ ให้ไปชุดเดียวบนนะ บน สำหรับชุดล่างนะ บนชุดเดียวนะหนึ่งหกแปดหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกสูตรพ่อเซียนหลองนะ ตัวนี้นะครับ เอาแถวนี้นี่หนึ่งหก มาแรงนะ สำหรับชุดล่างนะ เดี๋ยวเรามาเขียนใส่ฝั่งนี้แล้วกันนะ แปดเก้า ล่างมาที่ตัวนี้นะ อ่าชุดล่างชุดล่างสูตรล่างนี่เอาต่างหากนะ อ่าเขียนไว้ตรงนี้นะล่างล่างจับล่าง แถมให้นะห้าสี่ นี่เรียกออกห้าสี่นะ เขียนลดลงมานะ ลดแต้มลงมาห้าสี่ก็เป็นห้าก็เป็นสี่ สาม สี่ก็สามสอง อ่าเราจะจับตรงนี้นะ ห้าสามกับสี่สองนะ ชุดล่างอันนี้ยังไม่ใช่ตัวที่ยาวนะ เป็นสูตรมันอยู่ สูตรจับล่างนะ อ่าจับเม็ดเดียวล่างนะอ้าวโยงมาตรงนี้ก็แล้วกันล่างล่างล่าง ตัวไหนล่างอ่ะ เอาสีน้ำเงินนะเขียนห้าสามนะ เม็ดที่สองก็คือสี่สอง อ้าวใครชอบเม็ดนี้ก็จัดลอตเตอรี่ได้นะ ให้สองหางนะล่างห้าสามกับสี่สอง อ่างวดที่แล้วล่างเป็นยังไงนะห้าศูนย์ ห้าศูนย์ อ่า เลขล่างจะมาที่ วิ่งสี่กับห้านะล่างวิ่งวิ่งวิ่งล่างที่สี่กับห้านะ สี่กับห้าวิ่งล่างนะมีสี่สองกับห้าสาม ตัวนี้นะสี่สองห้าสามล่าง สำหรับชุดบนนะตัวนี้ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกจัดให้ที่หนึ่งหกเม็ดเดียวนะแปดหนึ่งหกกับเก้าหนึ่งหก อ้าวเลขไม่หลายชุดก็ต้องขอบคุณ ปู่เซียนหลองกันแล้วครับผม จะมาตามนี้หรือไม่ เอฟ ซี แฟนช่องก็ ลองจับกันดูนะ อ่ะแคปหน้าจอกันเอาไว้ เอาไว้ไปซื้อจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่นะ พ่อเซียนหลองสิบหกมีคอหกแปด วางตัวเลขนี่วิ่งที่เจ็ดกับหนึ่งมาตัวนะถ้าเจ็ดกับหนึ่งมาก็แปดหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก จะมาได้ไหมนะแล้วก็ วางที่เลขล่างห้าสามกับสี่สองนะ จัดให้หลายชุดหลายไม่เป็นไรนะเราคัดออกได้เหลือแค่นี้ อ่าข้างในมีสี่สองมีสองสี่นะแต่ห้าสามไม่มี แต่จัดไว้แล้ว อ่ะอำลาจากนะครับผมหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สิบนาทีพอดีแคปเสร็จหรือยังครับผม แคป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  คงเสร็จกันแล้วนะเสร็จแล้วก็จะไป อากาศมืดครึ้มหนาวรีบอาบน้ำเข้านอนกันนะฮะหาผ้าห่มอุ่นๆ ใส่เสื้อผ้าหนาๆระวังเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอนะอยู่ดีมีสุขทุกท่านครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว